เรื่องพระตกนรก หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี จากหนังสือตายแล้วไม่สูญแล้วไปไหน หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่ได้ชื่อว่า เป็นเลิศในฤทธิ์ทางใจ หรือมีวิชามโนมยิทธิ ท่านได้กล่าวเล่าถึงประสบการณ์ครั้งหนึ่ง ที่ท่านได้เห็นพระภิกษุรูปหนึ่งตกนรกว่า ครั้งหนึ่งมีพระผู้ทรงสมณศักดิ์รูปหนึ่ง เป็นถึงระดับท่านเจ้าคุณ อยู่ที่วัดฝั่งพระนคร โดยที่พระรูปนี้ ท่านกล่าวเอาไว้ว่า บวชพระมาสามสิบปีเศษแล้วไม่เคยเห็นนรกสักนิด ซึ่งนับเป็นความเห็นที่ผิดมาก ยิ่งได้อยู่ในสถานะที่เป็นพระภิกษุด้วยแล้ว จึงยิ่งให้ผลกรรมหนักมากขึ้น เพราะตลอดชีวิตของพระสมณะรูปนี้ได้กระทำผิดวินัยมากมาย ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ไม่เคยชอบใจเลยที่จะต้องไปพบกับพระรูปนี้ เมื่อพระสมณะรูปนี้ได้มรณภาพลง ครั้งหนึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้นั่งสมาธิภาวนาเพื่อที่จะลงไปดูนรก โดยที่เมื่อไปถึงก็ได้พบกับพระยายมราช โดยที่ท่านจะเรียกพระยายมราชว่าท่านลุง โดยพระยายมราชได้กล่าวถึงผลของการตัดสินโทษของพระสมณะที่เพิ่งตายลงมารูปนั้นว่า ยมบาลเขาได้ตัดสินแล้วขณะนี้ พระรูปนั้นอยู่ในอเวจีมหานรก ซึ่งทำให้ท่านเกิดความสงสัยจึงถามว่า พระตกนรกด้วยหรือ พระยายมราชก็ตอบว่า พระภิกษุนั้นตกนรกเป็นประจำ เพราะพระเหล่านั้นบวชแล้วไม่ทำตัวเป็นพระ ก็ต้องตกนรกเป็นธรรมดา หลวงพ่อเกิดความสงสัยจึงถามท่านต่อว่า พระที่เทศสอนชาวบ้านเรื่องสวรรค์นรกได้ ทำไมถึงตกนรกละท่าน ท่านจึงตอบว่า ก็พระดีแต่สอนชาวบ้าน แต่ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติตนตามที่สอนเขา บอกให้คนอื่นทำดี แต่ตัวไม่ทำด้วย พระอย่างนี้ลงนรกหมด และก็มีโทษหนักมาก หลวงพ่อท่านจึงปรารภว่า ผมอยากเห็นท่านเจ้าคุณ ซึ่งท่านก็หมายถึงพระรูปนั้นที่ตกนรกนั่นเอง พระยายมราชจึงได้ยกมือขึ้น ก็ปรากฏว่ามีภาพอเวจีมหานรกมาปรากฏใกล้ตัวท่าน และภาพท่านเจ้าคุณผู้นั้นก็ปรากฏเป็นลักษณะดังนี้ ท่านต้องยืนกางแขน มีหอกปักจากเพดานเหล็กด้านบน ปักติดอยู่ที่มือทั้งสองข้าง ปลายด้ามหอกติดเพดาน หัวหอกติดพื้นเหล็กด้านล่างที่เป็นพื้น มีหอกปักด้านหน้า ด้านหลังและด้านข้าง ตรงหัวสลับกัน ส่วนหอกด้านปลายและด้าม ตึงติดกำแพงเหล็ก กล่าวคือ สภาพร่างกายทั่วตัว มีหอกปักตึงจนขยับเขยื้อนไม่ไหว และมีเปลวไฟละเอียดร้อนมากกว่านรกทุกขุม พุ่งมาเผาอยู่ตลอดเวลา เหตุที่ทำให้พระเจ้าคุณรูปนี้ต้องรับโทษเช่นนี้ก็เพราะว่า พระรูปนี้ได้ทำผิดสร้างกรรมเอาไว้มากมายเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ โดยที่ หนึ่ง เมื่อบวชแล้วท่านไม่สนใจในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ไม่สนใจในการปฏิบัติสมถภาวนา ไม่เคยวิปัสสนากรรมฐานใดๆ ซึ่งผิดวิสัยความเป็นพระ เมื่อทำตนไม่สมควรในความเป็นพระ จึงจัดเป็นความผิด คือเป็นคนลวงโลก หลอกชาวบ้านว่าเป็นพระคอยเอาเปรียบผู้อื่น สอง เมื่อได้ศึกษาพระปริยัติธรรมแล้ว ไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามธรรมนั้น โดยมุ่งเอาความรู้ไปสอนชาวบ้าน โดยเป็นไปในทางหวังเพื่อให้เกิดทรัพย์สินแก่ตน ไม่เคยนำทรัพย์สินนั้นๆ ไปสงเคราะห์ส่วนสาธารณประโยชน์หรือบำรุงพระศาสนา โดยเอาไปซื้อที่ดินซื้อทอง ออกเงินให้กู้ ซึ่งเป็นวิสัยของฆราวาส พระภิกษุรูปอื่นท่านห้ามไม่ให้ทำแต่ก็ยังฝืนทำ สาม เมื่อมีทรัพย์ก็มีความทะเยอทะยานอยากได้ยศ เมื่อมียศแล้วก็เมายศ คิดว่าตนเองเป็นผู้วิเศษ แม้แต่เห็นผู้ทรงญาณ แล้วก็ยังกล้าคัดค้านเหยียดหยาม เป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรง สี่ ในฐานะที่ท่านเป็นพระทรงสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะ เมื่อเป็นพระมีศักดิ์ใหญ่ อำนาจก็ต้องมีมาก และมีลูกน้องใต้บังคับบัญชาก็มาก ใครอยากได้ยศอยากได้ตำแหน่งอะไร ก็ต้องเสียเงินให้ตามอัตรา เวลามาขอยศขอตำแหน่ง ก็ต้องหาพานมาประเคนโดยมีเงินเป็นที่ตั้ง เวลานิมนต์เทศก็ต้องติดเงินก้อนใหญ่ๆให้ ทำให้ท่านกลายเป็นพระมหาเศรษฐีใหญ่ มีลูกหนี้มาก คือมีเงินให้กู้มากๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผิดวิสัยสงฆ์ชัดเจน ซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ได้ถามกับท่านเจ้าคุณผู้ตกนรกเกี่ยวกับทรัพย์สินที่มีอยู่ ก็สามารถบอกได้ทั้งหมดว่ามีอะไรบ้าง ห้า ในฐานะที่พระรูปนี้เป็นพระปลอม คือบวชแต่ตัวและมัวเมาในลาภยศสรรเสริญและกามสุข มีพระมีศีลบริสุทธิ์บ้าง มีสมาธิตั้งมั่นบ้าง มีวิปัสสนาดี เป็นถึงพระอริยเจ้ามากราบไหว้ท่าน ท่านก็เลยหลงไหลในอำนาจ ทำวางอำนาจบาตรใหญ่ในฐานะเป็นเจ้าคุณ กรรมข้อนี้อีกข้อหนึ่งที่ทำให้ท่านลงอเวจีมหานรก เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ฟังเรื่องราวนี้จบแล้ว ท่านก็ดีใจกราบลาท่านลุงกลับบ้าน แล้วนำเรื่องราวที่ท่านได้ไปท่องนรก มาบอกกล่าวแก่ญาติโยม โดยเฉพาะคุณยายที่เคยสนิทสนม กับอดีตท่านเจ้าคุณรูปนี้ให้ฟัง ถึงผลกรรมที่ท่านเจ้าคุณเคยกระทำไว้ เมื่อคราวยังมีชีวิตว่า ผลกรรมที่ทำเพราะความโลภและความหลงในตนนั้น มีผลร้ายแรงกว่าทำในขณะที่เป็นฆราวาสมากมายนัก หลวงพ่อฤาษีลิงดำเห็นพระสมณะตกนรก เรื่องนี้นำมาจากหนังสือตายแล้วไม่สูญแล้วไปไหน อีกเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นอีกเรื่องราวหนึ่ง ที่ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เล่าถ่ายทอดเอาไว้ถึง กรรมของพระภิกษุรูปหนึ่งทำให้ต้องตกนรก เมื่อท่านมรณภาพตอนที่อายุ เจ็ดสิบสอง ปี มีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าคณะอำเภอแล้ว หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านปรารภว่า วันหนึ่งใกล้เวลาสองทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาเจริญพระกรรมฐาน ท่านก็ได้นอนหลับพักผ่อนเป็นปกติ เมื่อจะหลับไปก็เห็นเทวดาองค์หนึ่งมายืนอยู่ข้างหน้า พอเหลียวไปดูท่าน ท่านก็นั่งคุกเข่ายกมือพนมขึ้น จึงได้ถามขึ้นว่า ท่านมาทำไม เทวดาตนนั้นบอกว่า ท่านใหญ่ให้มานิมนต์ครับ คำว่าท่านใหญ่นั้น ก็หมายถึงพระยายมราช ท่านมีสถานะเป็นระดับพรหมไม่ใช่พวกเจ้าหน้าที่ในนรก ซึ่งเป็นสำนักของพระยายมราช ไม่ใช่อยู่ในแดนนรก แต่อยู่ใกล้แดนนรก มีหน้าที่กันคนลงนรก พอหลวงพ่อไปถึง ก็ถามพระยายมราชว่า ท่านลุงมีธุระอะไร ท่านตอบว่า ไม่มีธุระอะไรมากหรอก เพื่อนท่านเขามาอีกหนึ่งแล้ว ซึ่งก็เป็นที่รู้กันว่า ถ้าพระมาลงนรกสักรูปหนึ่ง ก็มีอันต้องมีให้มีคนมาตามมาดู ซึ่งพระยายมราชก็บอกว่า ไปเยี่ยมเขาหน่อยสิ เมื่อสอบถามแล้วก็ทราบว่า พระรูปที่ตายลงมาอยู่ในขุมนรกที่เจ็ด เรียกว่า มหาตาปานนรก มีอายุครึ่งกัป พอท่านไปถึงก็เห็นเขากำลังลงโทษพระรูปนั้นอยู่ ซึ่งท่านเองก็ทราบดีว่าการจะไปบอกให้นายนิรยาบาลหยุดการลงโทษ เพื่อขอพูดคุยกับนักโทษนั้นโดยลำพังเพียงคนเดียว เขาจะไม่ยอม จะต้องนำคนจากสำนักพระยายมราชไปด้วยจึงจะสามารถทำได้ และโชคดีที่วันนั้น ท่านพระยายมราชไปด้วยตนเอง ท่านเองก็ได้รับความสะดวก เมื่อไปถึงท่านก็บอกว่า เอาคนนั้นขึ้นมา พอท่านเพียงบอกว่าเอาคนนั้นขึ้นมา นักโทษคนนั้นก็หลุดจากเครื่องพันธนาการ เขาก็ขึ้นมาจากขุมนรก ขึ้นมาแล้วก็แต่งตัวเป็นพระสงฆ์ ซึ่งเป็นพระสงฆ์ที่มีรูปร่างหน้าตาดีมาก หากพิจารณาดูแล้ว ช่วงสมัยหนุ่มๆ คงรูปหล่อเอาการทีเดียว ขึ้นมาแล้วหลวงพ่อก็ถามว่า ท่านบวชตอนอายุเท่าไหร่ และตายอายุเท่าไหร่ กับผมบวชเมื่ออายุยี่สิบปีเศษ และตายเมื่ออายุเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามครับ ท่านบวชได้ตั้งห้าสิบสองพรรษาแล้วมีตำแหน่งอะไร ผมเป็นเจ้าอาวาส เป็นเจ้าคณะตำบล เป็นเจ้าคณะอำเภอ และก็เป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อก็ระลึกได้ว่าเวลานั้นท่านเพิ่งจะบวชได้สองพรรษา ส่วนพระรูปนี้บวชได้ถึงห้าสิบสองพรรษาแล้ว เรียกได้ว่าบวชได้เท่าเศษพรรษาของเขาพอดี หลวงพ่อจึงถามว่าทำไมท่านถึงตกนรก พระรูปนี้ตอบว่า ตอนบวชนั้นผมเป็นสมมุติสงฆ์จริงๆ อยู่สองพรรษา ยังมีความประพฤติบกพร่องบ้างอยู่สองพรรษา นอกนั้นอีกห้าสิบปี คือมีพฤติกรรมหมดจากความเป็นพระ แต่ก็ยังครองผ้าเหลืองอยู่ กรรมมันก็เลยหนัก การครองผ้าเหลืองอยู่แล้วทำตนเป็นดังเช่นฆราวาสนั้น ถือเป็นกรรมหนักมาก จัดเป็นการหลอกลวงผู้อื่น และเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาอย่างชัดเจน เรียกได้ว่าเข้าขั้นอนันตริยกรรมเลยทีเดียว ซึ่งตามปกติแล้วจะต้องลงนรกอเวจี หลวงพ่อถามต่อไปว่า หมดความเป็นพระประเภทนี้มันน่าจะลงอเวจี แต่ทำไมจึงไม่ลง พระรูปนั้นตอบว่า ผมมารู้สึกตัวตอนใกล้ๆจะตายสักสองปี ก็พยายามทำความดีทุกอย่าง แต่มันชดใช้กรรมที่เคยทำเอาไว้ไม่ได้ หลวงพ่อระลึกได้ว่า ถือว่ายังดีที่ไม่ได้ลงนรกอเวจี แต่ลงแค่ขุมที่เจ็ดเท่านั้น แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาอีกนานชนิดที่ เกิดแล้วตายอีกร้อยครั้ง พระองค์นี้ก็ยังไม่ขึ้นมาเลย เพราะขุมนรกขุมนี้มีอายุครึ่งกัป ถ้ามีโทษอะไรอีก ก็จะต้องมาไล่เบี้ยขุมใหญ่อีกคือ เมื่อออกจากขุมที่เจ็ดแล้ว ก็จะต้องผ่านนรกบริวารอีกสี่ขุม แต่ละขุมมีอายุไม่แน่นอน เขาจะกักไว้กี่ร้อยกัปก็ได้ นอกจากนรกบริวารสี่ขุมแล้ว ถ้ามีโทษอย่างอื่นอีก ก็ต้องไปตกนรกขุมใหญ่อีก ออกจากนรกขุมนั้น ก็ต้องตกนรกบริวารอีกสี่ขุม เป็นอย่างนี้เรื่อยไป พอพ้นจากเขตนรกนั้นแล้ว แล้วยังต้องไปตกยมโลกียนรกอีกสิบขุม และยมโลกียนรกก็ไม่มีอายุเหมือนกัน ไม่บอกเวลาแน่นอน การตกนรกขุมนี้ เขาจะไล่เบี้ยตั้งแต่กรรม ปาณาติบาตไปเรื่อยจนครบทั้งห้าข้อ นอกจากนั้นถ้ายังมีคดโกง เช่น การคดโกงจากการเรี่ยไรเงินมาแล้ว เอามาเป็นทรัพย์สมบัติของตนเอง อย่างนี้เขาจะลงโทษไว้หมดเลย ซึ่งไม่รู้เลยว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่ร้อยกัป หลังจากนั้นจะต้องมาเป็นเปรตอีกสิบสองระดับ กว่าจะพ้นแต่ละระดับก็แสนจะยาก จากเปรตก็มาเป็นอสุรกาย จากอสุรกายก็ต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน จากเดรัจฉานกว่าจะไปเกิดเป็นคนหรือเทวดาได้ด้วยบุญเดิม ก็จะต้องเป็นสัตว์ที่รู้ภาษามาก ต้องมีคนเมตตาอุทิศบุญให้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้ให้ข้อคิดกับการเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาว่า ในเมื่อเราตั้งใจบวชเข้ามาเพื่อปฏิบัติความดีก็ต้องคิดว่า พระอรหันต์ทุกองค์ ท่านไม่ได้เป็นพระอรหันต์มาตั้งแต่กำเนิด ท่านก็ประพฤติปฏิบัติเริ่มต้นแบบเดียวกับพวกเรานี่แหละ ทำไปแก้ข้อบกพร่องไปเรื่อยๆ มีความภาคเพียรเป็นปกติ มีอิทธิบาทสี่ครบถ้วน จะทำสิ่งใดมันก็ต้องสำเร็จจนได้และสำเร็จทุกอย่าง มหาตาปนนรกที่ว่าเป็นอย่างไร มหาตาปนนรกเป็นนรกใหญ่ที่เจ็ด ชื่อมหาตาปนนรกนั้น เพราะว่าในนรกนี้มีความร้อน ทวียิ่งขึ้นไปกว่าความร้อนในนรกขุมที่หกคือตาปนนรก และมหาตาปนนรกนี้ มีลักษณะสันฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยกว้างยาวและลึกนั้นประมาณได้ร้อยโยชน์ มีฝาผนังทั้งสี่ด้าน โดยเป็นเหล็กหนาเก้าโยชน์ มีประตูสี่ประตู ด้านละประตู ภายในมหาตาปนนรกนั้นจะมีภูเขาเหล็กใหญ่สูงเงื้อมน่ากลัวยิ่งนัก โดยนายนิรยาบาลทั้งหลาย มีมือถือเครื่องสัตตาวุธต่างๆไล่ทิ่มแทง สับ ฟัน ทุบตี ต้อนสัตว์นรกทั้งหลาย ให้ขึ้นไปอยู่บนภูเขานั้น สัตว์นรกเหล่านั้น แม้กลัวอำนาจนายนิรยาบาล ก็อุตส่าห์ปีนป่ายตะเกียกตะกายขึ้นไป แต่พอขึ้นไปถึงยอดภูเขาแล้ว ก็จะมีลมนรกเกิดขึ้น เป็นพายุใหญ่พัดมาโดยรอบ ลมนรกนั้นจะพัดอย่างแรงกล้ายิ่งนัก เกินกว่ากำลังที่สัตว์นรกเหล่านั้นจะทรงกายอยู่บนภูเขานั้นได้ สัตว์นรกเหล่านั้นจะพลัดตกลงมาจากยอดภูเขานั้น แต่พอตกลงมายังไม่ทันถึงแผ่นดินเหล็ก เหลาเหล็กใหญ่ประมาณเท่าลำตาล ก็ผุดขึ้นคอยรอรับอยู่ เสียบกายสัตว์นรกเหล่านั้น ตั้งแต่ศีรษะตราบเท่าตลอดออกทางทวารหนัก สัตว์นรกบางตัวนั้นเหลาเหล็กจะร้อยอยู่สองเล่มบ้าง สามเล่มบ้าง สี่เล่มบ้าง ห้าเล่มบ้าง เหลาเหล็กแต่ละเล่มแต่ละเล่มนั้น ลุกเป็นเปลวเพลิงอยู่เสมอเสมอ เผาเนื้อและเลือด เผากายภายในออกมา เพลิงที่แผ่นดินเหล็กนั้น ก็ลุกไหม้จากกายภายนอกเข้าไป ไฟจากภายในกายกับไฟภายนอกนั้น ก็ไม่กระทบปะทะกัน เมื่อไฟไหม้กายนรกเหล่านั้นย่อยเป็นผงธุลีไปแล้ว ก็กลับไปเกิดเป็นร่างกายมีเนื้อและเลือดดังเดิม นายนิรยาบาลทั้งหลายก็ทำโทษเช่นเดิม ได้ความทุกข์ทรมาน ดังที่กล่าวมาแล้วนั้นสิ้นการช้านาน ประมาณได้ครึ่งอัตตากับหนึ่ง คือนับตั้งแต่มนุษย์ทั้งหลายมีอายุได้สิบปีเป็นอายุไข แล้วมีอายุมากขึ้นไปถึงหนึ่งอสงไขย แล้วก็นับเวลาอายุไขให้ถอยกลับน้อยลงมาน้อยลงมา จนอายุได้สิบปีเป็นอายุไขอีก ดังนี้แหละชื่อว่าหนึ่งอันตรกัปหนึ่ง ซึ่งพระภิกษุที่ท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้พบนั้น ต้องถูกลงโทษถึงครึ่งกัป ก็นับว่าเป็นเวลาที่แสนยาวนานมาก เพราะได้ทำกรรมหนักไว้เมื่อเป็นพระ ซึ่งเป็นพระที่มีมิจฉาทิฏฐิเอาเปรียบชาวบ้าน และไม่ประพฤติตนให้เหมาะสมกับความเป็นพระจึงต้องรับกรรมเช่นนี้